สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Jazz GK นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ V ปี 2015 นะครับ ลูกค้านะครับก่อนหน้าติดตั้งเป็นจอ Android RAM 2 มานะครับ วันนี้มาเปลี่ยนเป็น RAM 4 ความคมชัด 2K ยี่ห้อบาบัตนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ตัวจอกันก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ Android นะครับเวอร์ชัน12 นะครับ ความละเอียดหน้าจอ 2,000 คูณ 1,200 นะฮะ แล้วก็ CPU 7862S นะครับ Ultra นะครับ Core 2.0 นะครับ RAM 4 RAM 64 นะฮะ โอเค ไปครับ ก็ไปดูในส่วนของแอปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น หลักๆเลยนะครับ เราจะไว้ให้ลูกค้าดูทีวีออนไลน์นะครับ เพราะว่าดูกับจอ 2K เนี่ยชัดมากนะครับ เป็นช่อง Workpoint นะครับ นี่นะครับ
เหมือนด่าเหมือนแอบด่าเบาๆ
เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้อัปเกรดปุ่ม multifunction นะครับ แต่อนาคตเดี๋ยวจะมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ช่อง 3 นะครับ ชัดมากนะครับ ช่อง 7 นะครับ ตัวนี้นะครับเน็ตนะฮะใช้ได้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ใช้ Wi-Fi อยู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของจอรองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของ YouTube และโฆษณานะครับ นี่ครับ YouTube และโฆษณา เดี๋ยวนะครับ กด ย้อนกลับนิดนึงนะครับ เบาเสียงนะครับ แตะปุ๊บมาปั๊บนะครับ นี่นะครับ ลากแล้วมาเลยนะครับ นี่นะครับ ทัชสกรีนนะครับ ลื่นไหลนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูเต็มจอกันนะครับ โอเคนะฮะ หากลูกค้านะครับสนใจจอ Android นะครับ ก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ ร้านเรามี หลายสเปคให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ แล้วก็มีไว้ให้ลูกค้าลองเล่นก่อนติดตั้งจริงนะครับ วันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ